สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับ วันนี้ครับ เราได้ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ COVID-19 เป็นเราจำเป็นต้องอยู่ร่วมกับ COVID-19 โดยปรับเป็นสถานการณ์เฝ้าระวังนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยตัวเองกันให้มากขึ้นนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ ต้องฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อยรวมทั้งเข็มกระตุ้นทั้งหมดแล้วในประเทศไทยเรากระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้ฉีดอย่างน้อยทั้งหมด สี่ เข็ม ไม่ว่าจะเป็นเข็มใดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใดครับที่ยังไม่ถึง สี่ เข็ม แล้วก็ฉีดเข็มสุดท้ายห่างนานเกิน สี่ เดือนแล้วรีบไปฉีดได้เลยครับนะครับ แล้วก็พี่น้องครับกลุ่มที่สำคัญก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง จำเป็นครับต้องฉีดให้ได้ครบทั้ง สี่ เข็มนะครับ การฉีดให้ครบทั้ง สี่ เข็มนี้จะช่วยป้องกันการเสียชีวิตและการเจ็บหนักได้ครับนะครับ รวมทั้งในบางพื้นที่ครับ พี่น้องครับยังจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ถ้าท่านมีอาการทางเดินหายใจท่านรีบตรวจนะครับ อย่างน้อย เอ ที เค ท่านจะทราบว่าถ้าท่านเป็นเริ่มเป็น COVID-19 จะได้รักษาได้อย่างรวดเร็วท่านจะปลอดภัยครับ แล้วก็มาดูครับมาดูวันนี้นะครับ การระบาดของโลกครับ ได้มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ จากวันละ สามถึงสี่ แสนรายต่อวันนะครับ เป็นระดับถึงวันละ สี่ถึงห้า แสนรายต่อวัน ค่าเฉลี่ยขณะนี้ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น กว่ารายต่อวันนะครับ โดยศูนย์กลางการระบาดนะครับ ยังคงอยู่ที่ประเทศในเอเชียตะวันออก ซึ่งได้แก่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ประเทศในยุโรปครับ เช่นฝรั่งเศส เยอรมนีนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็เป็นบราซิล สหรัฐอเมริกา และออสเตรเลียครับนะครับ มาดูกันต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าขณะนี้ญี่ปุ่นครับ เป็นประเทศอันดับที่หนึ่งที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดนะครับ ถึง หนึ่งแสน กว่ารายต่อหนึ่งวันนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ลดหลั่นตามลงมาก็คือฝรั่งเศสและเกาหลีใต้ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงวันละ หกหมื่น กว่ารายนะครับ ถัดมานะครับ เป็นสหรัฐอเมริกาบราซิลครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงแค่ สามหมื่น กว่ารายเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ การระบาดยังมีการระบาดอยู่แต่มากที่ญี่ปุ่น แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ การเสียชีวิตนะครับ กลับเพิ่มขึ้นนะครับ เดิมมีการเสียชีวิตระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่ารายต่อหนึ่งวัน ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจนขณะนี้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายต่อหนึ่งวัน แต่ยังไงก็ตามนะครับ พี่น้องครับ การระบาดขณะนี้ไม่ถือว่าเป็นระลอกใหม่ เพราะว่าเป็นการเพิ่มเพียงเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีการเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น แต่การเสียชีวิตนั้นก็ไม่มากขึ้น เมื่อเทียบกับการระบาดในระลอกอื่นของสายพันธุ์อื่นครับ ขณะนี้เป็นสายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งมีการระบาดอย่างรวดเร็ว หลบภูมิต้านทานได้ดีนะครับ แล้วก็ยัง ทำให้พี่น้องติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อาการจะไม่รุนแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นระดับแสนรายต่อวันแต่ญี่ปุ่นยังคงมีนักท่องเที่ยวส่งเสริมนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับแล้วทั่วโลกขณะนี้ครับได้ผ่อนปรนมาตรการโควิดเป็นจำนวนมากนะครับรวมทั้งประเทศจีนครับวันนี้ได้ปรับเปลี่ยนนโยบายจากเดิมเป็นโควิดเท่ากับศูนย์นะครับได้ผ่อนปรนมากขึ้นให้ประชาชนคนจีนมีโอกาสอยู่ร่วมกับโควิดและจะเปิดประเทศในไม่ช้านี้นะครับโดยทางจีนครับขณะนี้นะครับได้ลดได้งดเว้นมาตรการหลายหลายอย่างนะครับเช่นไม่มีการตรวจเชื้อเมื่อเข้าไปในสถานที่บางหลายหลายสถานที่ครับยกเว้นบางสถานที่เท่านั้นนะครับ พื้นที่สาธารณะก็ยกยกเว้นการตรวจไปมากมายนะครับการล็อกดาวน์ครับก็ยกเลิก ได้ลดลดจำนวนการล็อกดาวน์เป็นเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ผู้คนในเมืองจีนได้ติดต่อได้ท่องเที่ยวได้เดินทางกันมากขึ้นทำให้มีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อ มากขึ้นนะครับแต่ว่าทางจีนทางสาธารณสุขจีนก็ยังคง รับมือไหวต่อมีผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีอาการและทางจีนก็ได้รับได้มีการระดมฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่สูงอายุกันให้มากขึ้นด้วยครับนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในแนวโน้มนะครับขณะนี้ทั่วโลกเราจะต้องมีมาตรการที่เรียกว่าอยู่กับโควิดนะครับอยู่กับโควิดให้ได้เพราะขณะนี้เป็นโชคดีครับที่ สายพันธุ์โอมิครอน ลดความรุนแรงลงเป็นอย่างมากครับนะครับ ทีนี้มาดูครับมาดูในประเทศไทยในประเทศไทยเรานะครับสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามี ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นระดับเจ็ดร้อยสองรายต่อวันนะครับแต่สัปดาห์นี้ครับลดลงมาเหลือเพียงหกร้อยสิบสองรายต่อวันนะครับก็แสดงว่าดีขึ้นแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งครับผู้เสียชีวิตครับกลับเพิ่มขึ้นนะครับจากสิบคนต่อวันเป็นสิบห้าคนต่อวันซึ่งขณะนี้ตัวเลขเราได้มีตัวเลขที่ชัดเจนครับว่ากลุ่มหกศูนย์แปดหรือผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นกลุ่มนี้นะครับได้รับวัคซีนไม่ครบหรือไม่ฉีดวัคซีนจำเป็นครับพี่น้องครับต้องร่วมช่วยกันนะครับกระตุ้นเตือนให้ผู้ที่มีความเสี่ยงฉีดวัคซีนซะนะครับอย่างน้อยในประเทศไทยวันนี้ครับได้มี มาตรฐานที่ทุกคนควรจะฉีดอย่างน้อยสี่เข็มเพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการเจ็บป่วยหนักนะครับซึ่งป้องกันได้จริงๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มหกศูนย์แปดนะครับคือกลุ่มผู้ที่สูงอายุกับผู้ที่มีความเสี่ยงมีโรคประจำตัวที่สร้างภูมิต้านทานได้ไม่มากนักจำเป็นครับต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับรวมทั้งเข็มกระตุ้นครับแล้วก็อีกอันนึงครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องมีอาการทางเดินหายใจรีบตรวจ เอ ที เค ซะถ้าพบว่าเป็น covid-19 ท่านก็รีบรักษาครับท่านจะปลอดภัยนะครับเพราะขณะนี้ยาที่ใช้รักษาเริ่มแรกรีบรักษาก็จะทำให้โควิดหายได้ดีครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ประเทศไทยเรานะครับยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ วันละหกร้อยกว่ารายแต่ว่าภาพนี้ก็กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับที่มาดูครับมาดูว่าเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่ากลุ่มที่จำเป็นต้องรีบฉีดวัคซีนให้ครบทั้งเข็มกระตุ้นก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดนะครับ มาดูมาดูต่ออีกนิดหนึ่งครับเรื่องสายพันธุ์กลายพันธุ์นะครับสายพันธุ์กลายพันธุ์ขณะนี้เป็นโชคดีของโลกนะครับที่สายพันธุ์กลายพันธุ์เป็นโอมิครอนที่มีอาการไม่รุนแรงมากนักเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสเหมาะครับที่จะปรับกระบวนการรักษาโควิดและให้พี่น้องได้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันเศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นนะครับขณะนี้สายพันธุ์โอมิครอนได้มีการกลายพันธุ์อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสายพันธุ์กลายพันธุ์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเดิมเป็น บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า นะครับขณะนี้กำลังเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็น บี คิว หนึ่งจุดหนึ่ง กับ บี คิว จุด หนึ่ง ซึ่งทั้งสอง สายพันธุ์นี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์มาจากโอมิครอนก็จะมีอาการไม่รุนแรงนะครับแต่จะติดได้ง่ายขึ้นรวมทั้งหลบเลี่ยงภูมิต้านทานที่เคยมีอยู่ก่อนได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็จะเห็นว่าภาพการระบาดก็จะมากขึ้นแต่ไม่มากขึ้นจนเป็นระลอกใหม่นะครับส่วนประเทศไทยเราครับ สายพันธุ์กลายพันธุ์ก็ยังคงมีตลอดเวลาก็ได้ปรับเปลี่ยนครับจากสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่จุด ห้า นะครับเป็น บี เอ จุด สองจุด เจ็ดห้า ซึ่งขณะนี้เมื่อวันที่สองธันวาคมนะครับเราพบว่ามี บี เอ จุด สองจุด เจ็ดห้า ถึง เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมี บี เอ จุด สี่จุด ห้า เพียง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้สายพันธุ์กลายพันธุ์ก็เปลี่ยนอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าเป็นที่โชคดีครับสายพันธุ์กลายพันธุ์เหล่านี้อาการไม่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราใช้โอกาสนี้นะครับทำภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะครับประเทศไทยเราได้ประกาศแล้วอย่างน้อยฉีดวัคซีนทั้งหมดสี่เข็มเป็นอย่างต่ำครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับขณะนี้เองนะครับที่มีตัวเลขครับได้ออกมาว่า พวกที่ฉีดสามเข็มนะครับลดความรุนแรงและการเสียชีวิตได้ถึงร้อยละแปดสิบเก้าคือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าสี่เข็มแล้วนะครับไม่พบภาวะรุนแรงหรือภาวะเสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นขณะนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้ฉีดให้ถึงสี่เข็มพยายามฉีดให้ได้ถึงสี่เข็มครับนะครับและท่านผู้ใดครับฉีดไม่ถึงสี่เข็มนานเกินสี่เดือนรีบไปฉีดซะนะครับขณะนี้การฉีดวัคซีนนะครับ ทางรัฐทางรัฐบาลนะครับกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดจุดฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าพอเพิ่มพอทราบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมากขึ้นนะครับมีการแพร่ระบาดของ covid-19 เพิ่มขึ้นนะครับเราก็เตรียมตัวครับได้ฉีดเตรียมวัคซีนแต่เป็นเป็นวัคซีนชุดเดิมนะครับของ Pfizer นะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีครับเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับโดยเพิ่มจุดฉีดครับพี่น้องต้องการจะฉีดวัคซีนนะครับก็ติดต่อได้โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านนะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครครับท่านสามารถเดินเข้าไปฉีดหรือท่านสามารถจะนัดได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์ที่สถาบันโรคผิวหนังนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนของศูนย์เยาวชนดินแดงกทมนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าอันนี้เป็นในกรุงเทพมหานครนะครับเรียนให้ทราบแล้วสองสถานที่นี้สำหรับเด็กอายุห้าขวบขึ้นไป จนทั้งถึงอายุ ถึงถึงถึงผู้ผู้สูงอายุนะครับท่านสามารถเดินไปฉีดหรือมีนัดหมายล่วงหน้าได้แต่ถ้าเป็นเด็กอายุหกเดือนขึ้นไปนะครับท่านก็สามารถจะติดต่อได้ครับที่ศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลกทมนะครับ ทั้งหมดนี้ท่านต้องติดต่อไปใน ที่ได้กล่าวเหล่านี้นะครับคือศูนย์บริการสาธารณสุขและโรงพยาบาลของกทมก็จะมีพื้นที่ฉีดให้สำหรับเด็กอายุหกเดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็สำหรับท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรียนให้ทราบแล้วโรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านท่านติดต่อครับนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุใดก็ตามนะครับส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขครับมีการฉีดได้ในวันอังคารที่สองและสี่ของเดือนนะครับตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับก็ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้สรุปแล้วในกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศได้มีจุดฉีดวัคซีนให้มากขึ้นท่านก็ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับ เรียนเรียนให้ทราบแล้วนะครับอีกอันนึงที่สำคัญครับท่าน วัคซีนนะครับช่วยป้องกันเมื่อท่านติดเชื้อไปแล้วให้ท่านไม่เสียชีวิตและท่านไม่มีอาการป่วยหนักแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือการ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเมื่อท่านเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเช่นมีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกหรือในพื้นที่ปิดนะครับอันนี้หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องจะช่วยป้องกันการติดต่อจากคนถึงคนได้เป็นอย่างมากนะครับถ้าท่านยังมีการบกพร่องในการฉีดวัคซีนท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยให้เคร่งครัดนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งครับ ถ้าท่านมีอาการทางเดินหายใจท่านรีบตรวจ เอ ที เค ถ้าเป็นผลบวกนะครับท่านรีบรักษาครับเพราะขณะนี้นะครับ รีบรักษา มีการฉีดวัคซีนให้ครบท่านจะไม่เสียชีวิตจากการที่เป็นโควิดเลยนะครับที่มาดูกันต่อครับสำหรับ การรักษาพยาบาลเรียนให้ทราบแล้วทุกครั้งแล้วนะครับว่าขณะนี้การรักษาพยาบาลท่านต้องรักษาพยาบาลโรงพยาบาลตามสิทธิ์แต่ของบัตรทองครับได้มีได้มีการ ให้โอกาสนะครับท่านที่ถือบัตรทองท่านสามารถจะไปตรวจโควิดได้ที่ ศูนย์ในพื้นที่หน่วยพยาบาลปฐมภูมิของบัตรทองได้ทุกที่นะครับรวมทั้งคลินิกอบอุ่นนะครับโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เป็น ประกันสังคมครับท่านต้องใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านแต่ถ้าท่านอยู่ห่างไกลท่านสามารถจะใช้โรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนบางโรงได้นะครับโดยโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่ที่มีการตกลงกันนั้นจำเป็นจะต้องจ่ายเงินไปก่อนเบิกเงินทีหลังนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับสำหรับท่านที่ประกันสังคมนะครับสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการของรัฐท่านสามารถเข้าโรงพยาบาลของรัฐได้ทุกที่ครับนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีอาการ ที่จะถึงแก่ชีวิตมีอาการรุนแรงมากๆท่านสามารถเข้าได้ทุกโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชนครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับ เรา COVID-19 ได้ลดความรุนแรงลงนะครับ และเราก็มียาที่ดีขึ้นนะครับ ยังเรียน ให้พี่น้องทราบนะครับ ถึงเรื่องสเปรย์พ่นจมูกที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับ สามารถที่จะพ่นจมูกได้โดยป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อที่โพรงจมูก เพราะฉะนั้นถ้าท่านสวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องและท่านมีการสเปรย์นี้จะป้องกันการติดเชื้อได้นะครับ ท่านสามารถหาซื้อได้ครับ ตามร้านขายยาขององค์การเภสัชกรรมนะครับ แล้วก็ เรียนให้ทราบครับ เรื่องของสถานศึกษาขณะนี้ก็ได้มีการเข้มงวดนะครับ ให้มีการติดเชื้อให้น้อยที่สุดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับ COVID-19 เราจำเป็นครับ ต้องฉีดวัคซีนให้ครบจำนวนเข็มกระตุ้น นะครับ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้ สี่ เข็มนะครับ ติดตามกันต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ